Oh my god เมอิ นากาโนะมีข่าวว่าแย่งแฟนคนอื่นอีกแล้วค่ะ ซึ่งคราวนี้คือเคนทาโร่ ซากากุชิ พระเอก เอ็ม วี คนล่าสุดของลิซ่า เมื่อวานนี้นิตยสารชุนคันบุนชุนรายงานว่า เคนทาโร่ ซาคากุชิ นักแสดงวัย สามสิบสี่ ปี มีแฟนแล้ว เป็นช่างแต่งหน้าทำผมที่โตกว่าเขา สาม ปี และคบกันมาแล้ว สี่ ปีค่ะ โดยทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว แถมมีคนเห็นว่าแฟนสาวคนนี้ตามเคนทาโร่ไปเกาหลี เวลาที่เคนทาโร่มีงานที่เกาหลีด้วยค่ะ แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นคือ มีรายงานว่าเคนทาโร่แอบซุ่มคบกับนักแสดงสาวสุดฮอต เมอิ นากาโนะ ตั้งแต่ สาม ปีก่อน โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันครั้งแรกเมื่อ สิบ ปีก่อน ในภาพยนตร์เรื่อง My Love Story และกลับมาเจอกันอีกครั้งในภาพยนตร์แนว thriller Mark's Ward ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมีคนเมาว่าทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากตอนนั้นค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้เมอิมีข่าวว่าเป็นมือที่สามกับนักแสดงรุ่นพี่ที่แต่งงานและมีลูกแล้ว อย่างเคอิ ทานากะ ซึ่งทั้งคู่ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงค่ะ แต่ความพีคยิ่งกว่าพีคคือ มีแหล่งข่าววงในออกมาเปิดเผยว่าเคนทาโร่ชอบพูดถึงเมอิว่าเป็นน้องสาว และมักออกไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆ ซึ่งข่าวนี้ทำให้เคอิไม่พอใจอย่างมากค่ะ